โอ้ยอึ่งเพียบหมดน่ะ โอ้ย ดูนะ นะ โอ้ยพระเจ้าจอร์จ กูไปแล้วกูจะเหยียบมึงไหมเนี่ย โอ้โห มากันให้ลืมล่ำหมด ดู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  อือหือ อึ่งเต็มเลยแม่ โอ้2-3 โลเลยมั้งเนี่ย จับไปเนี่ย ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ย คุณพระ อึ่งเต็มเลยอ่ะ ติดล้อแน่นอน <laughs> เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห นี่ถ้าจับไปนี่2-3 โลได้เนี่ย เออรู้จักหลบรถมั้งไงฮะ เอา แล้วแต่ดวงแล้วกันนะ <laughs> โอ้ย200 100 200ได้ไหม หาจับอึ่งหน่อยหาจับอึ่งหน่อยเดี๋ยวปึ๊บ อึ่งเต็มเลยแม่ โอ้ย เดี๋ยว หยับรถก่อน เยอะมากแพงด้วยอ่ะ โอ้โหเพียบเลยเมื่อกี้เนี่ย ใบพี่สัง ใบพี่สังคืออะไรอ่ะ เดี๋ยว ถอยรถลำบากเลยอย่างเงี้ย ของมันเต็มหมด โลกี่ร้อยไม่รู้เนี่ยจับอึ่งขายดีกว่า เนาะ บ้านผมมันเป็นแบบนี้แหละ มันนอก มันเลยเยอะแม่ มันนอก มันนอกก็แบบนี้แหละ <laughs> ปิดไฟก่อน โอ้ย ดีนะ เทปูน ฝนหยุดตกพอดี เอ้ย ฝนตกพอดี ตกยังไม่หยุดเลยเนี่ย ตอนเนี้ย มืดตึบเลยอะ ตกให้น้ำท่วมไปเลย นะแม่นะ อึ่งช็อตเป็นยังไง อึ่งช็อต อึ่งช็อตไม่เข้าใจอะครับ อึ๊บ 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 วิ่งเข้าบ้านก่อน อึ๊บ ว้าว โอ้โห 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 อึ๊บ โอ้ย อึ่งช็อตมันเป็นยังไงอะ ไอ้พวกนี้นี่ ดู ดู ปลากินแมงเม่าเพลินเลยเนี่ย มันออกมาหากินแมงเม่าเลยอึ่งอะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ไฟส่องหัวอยู่ไหนวะ จับ เออ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว สวัสดีครับ เป๋าจะได้โดดน้ำแล้ว ผมก็กินไม่ค่อยเป็นด้วยอึ่งอะ <laughs> กินกันสดๆเหรอ ตายแล้ว <laughs> ชุ่มฉ่ำเลยแม่เอ้ย ตกตั้งแต่เมื่อเย็นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปจับอึ่งกันดีกว่า หมวก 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 หมวกอยู่ไส หมวกนั้นอยู่ไหนวะ อยู่นู่นป่ะ เอาหมวกอยู่ข้างหลังบ้าน เดี๋ยวผมไปจับอึ่งก่อน <laughs> โอ้ย จะไปจับอึ่ง จับมาขาย ว่าโลหลายร้อย จะตกงี้สระเต็มแน่เลยเนี่ย เป็นห่วงทุเรียนนะ กลัวรากทุเรียนเน่าแค่นั้นเอง โอเคแม่ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมไปจับอึ่งก่อน ใส่กระสอบอาหารหมาสุนัข F1 เดี๋ยวเอามาให้ดู